เมื่อเราก้าวสู่ยุคดิจิทัลนะครับ กระบวนการที่สำคัญครับในการพัฒนาสังคมนั่นคือการเร่งสร้างพลเมืองดิจิทัลครับ พลเมืองดิจิทัลที่มีความสามารถในการคิดวิเคราะห์แยกแยะนะครับ ข้อมูลข่าวสารที่ไหลบ่ามาตามแพลตฟอร์มต่างๆ ตามสื่อใหม่ต่างๆ ตามเครื่องมือดิจิทัลต่างๆ ได้อย่างดีนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ร่วมกันเรื่องเกี่ยวกับความผิดปกติของข้อมูลข่าวสาร ความผิดปกติของข้อมูลข่าวสาร ถ้าเรามีองค์ความรู้ตรงนี้เนี่ยเราจะสามารถในการคิดวิเคราะห์และแยกแยะข่าวลวงข่าวปลอม ซึ่งไหลบ่ามาในทุกมิตินะครับในทุกแพลตฟอร์มในชีวิตประจำวันของเราได้ ความผิดปกติของข้อมูลข่าวสารเนี่ยนะครับแบ่งเป็น 3 บริบทที่สำคัญนะครับ บริบทที่ 1 คือความผิดปกติของข้อมูลข่าวสารที่มาจากข้อมูลที่ผิดพลาด เราเรียกในส่วนตรงนี้ว่า misinformation นะครับก็คือข้อมูลที่ผิดพลาดนะครับ ส่วนที่ 2 เป็นข้อมูลที่มีเจตนาร้ายนะครับหรือมีความประสงค์ในการมุ่งมา่ปรารถนาร้ายนั่นคือ malinformation ในส่วนที่ 3 คือข้อมูลที่บิดเบือน นั่นก็คือ disinformation นั่นเอง ในแต่ละส่วนนี้นะครับเราสามารถอธิบายง่ายๆ ในส่วนที่ 1 คือข้อมูลที่ผิดพลาด ข้อมูลที่ผิดพลาดคือ misinformation ข้อมูลที่ผิดพลาดคือข้อมูลที่ผู้รายงานนะครับ ผู้นำเสนอหรือผู้สื่อข่าว หรือผู้ส่งสารหรือผู้สื่อสารเนี่ยนำชุดข้อมูลที่ผิดพลาดมานำเสนอนะครับ ยกตัวอย่างเช่น การนำข้อมูลนะครับ สถิตินะครับ ตัวเลขที่ผิดพลาดมานำเสนอในรายงาน การนำภาพประกอบที่ผิดพลาดนะครับ ที่ไม่ใช่ณสถานการณ์นั้นหยิบขึ้นมารายงาน ส่วนตรงนี้ต้องขีดเส้นใต้ว่าเป็นการกระทำที่ไม่ได้เจตนานะครับ ถ้าเป็นการกระทำที่ไม่เจตนาเนี่ยเราจะเรียกว่าข้อมูลที่ผิดพลาดนะครับ อันนี้คือบริบทที่ 1 ในส่วนที่ 2 คือข้อมูลที่มีเจตนาร้ายนะครับ นั่นคือ malinformation ชื่อบอกชัดเจนอยู่แล้วคือเป็นเจตนาร้ายในการที่จะ มีความมุ่งมา่ปรารถนาร้ายกับอาจจะเป็นบุคคลนะครับ ปัจเจกบุคคล กลุ่มบุคคลนะครับ หรือองค์กร หรือภาครัฐ หรือภาคเอกชนต่างๆ อันนี้คือมีความเจตนาร้ายในการอาจจะใส่สีตีข่าวนะครับ ในการที่หยิบยกข้อมูลหรือแต่งเรื่องขึ้นนะครับมีการนำเสนอข้อมูลส่วนตรงนี้เนี่ยมีเจตนาร้ายในการที่อาจจะ discredit กัน หรืออาจจะทำให้เกิดความลดความน่าเชื่อถือลงไป ส่วนต่อมานั่นคือข้อมูลที่บิดเบือน ข้อมูลที่บิดเบือนนี่คือการผสมกันนะครับ ในนัยยะของข้อมูลที่ผิดพลาด กับข้อมูลที่แฝงเจตนาร้าย นะครับ มาบูรณาการกัน นั่นหมายถึงอะไรครับ เป็นเจตนาที่ชัดเจนของผู้สื่อสารที่ต้องการนะครับ มีเจตนาในการบิดเบือนข้อมูลข่าวสารนะครับ โดยบางครั้งในหลาย ๆ ครั้งในบริบทในสังคมไทยของเราเราจะเห็นนะฮะ มีการหยิบยกข้อมูลที่ผิดพลาด โดยเจตนาอยู่แล้ว เราเห็นอยู่แล้วนะครับ หรือคนที่กระทำเนี่ยเขารู้อยู่แล้วแหละว่าเป็นข้อมูลที่ผิดพลาด เป็นตัวเลขสถิติที่ผิดพลาด เป็นหลักฐานอ้างอิงที่ผิดพลาด หยิบยกมานำเสนอ และนำมาบิดเบือนมาแต่งเรื่องขึ้น มาอุปโลกขึ้นนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงดัดแปลงข้อมูลมากยิ่งขึ้น และนำเสนอข้อมูลข่าวสารเหล่านั้นสู่สังคมต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้คือหลักการเบื้องต้นนะครับในส่วนแรกที่เราจะสามารถเอานำมาเอาองค์ความรู้เหล่านี้เนี่ยมาเป็นฐานการวิเคราะห์ Fake News หรือข่าวลวงข่าวปลอมในปัจจุบันได้ครับ